นี่นี่ละโคมเดียวนี่ละ
ครับแม่ลูก
คุณ
แม่คุ้นนี่สูงเท่าไหร่พ่อเนี่ย
ร้อยสามสิบสามพระท่องละ
แก้วจูเนียร์ มีใบมีเอกสารพร้อม
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับมื้อนี้พี่พาพี่น้องมาเบิ่ง เทิงดำเทิงดอน เขาอยู่กับคุณพ่ออย่างน้อมื้อนี้เนาะ
พ่อเอ็ดครับ
ครับบ้านใดพ่อ
บ้านเมเดีย
ครับจะ เอฟ ซี เพิ่นลืมตำบล
นนสะ
โนนโนนสะอาดเนาะ
ตำบลนนสะอาดทุ่งแพ
มีจากตัวพ่อมื้อเนี่ย
นี่นี่ละโคมเดียวนี่ละ
ครับแม่ลูกจะเป็นลูกดอน ลูกตัวแม่เนาะแม่ลูกลูกตัวเมีย มาเบิ่งตัวแม่ก่อนตัวแม่แล้วซื้อว่าแม่หยังครับ
แม่คุณ
แม่คุ้นนี่สูงเท่าไหร่พ่อเนี่ย
ร้อยสามสิบสาม
ครับควายอ่างเด้อพี่น้องแม่คุ้นนี่ร้อยสามสิบสาม ลูกตัวที่ไหนเงี้ยพ่อ
ลูกตัวแรก
ตัวแรกมันเป็นแม่ดอนเนาะ
เมดอน
ตัวที่สองนี่เด้บัดนี้ใส่
ใส่แก้วจูเนียร์ไว้
ครับ ใส่แก้วจูเนียร์ไว้เนาะ
ครับ
มีสองใบติ
ส่งไปนะ
อันนี้ใบตัวตัวดอนนั่น
ถือว่าบอตัวตัวตัวค้าท้องเป็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวขาท้องติเนี่ย
ตัวตัวค้าท้องละ
แก้วจูเนียร์ มีใบมีเอกสารพร้อมของพ่อสลอง อันอยู่ในท้องนี่ได้จากเดือนแล้วพ่อมัน
เบิ่งทับเบิ่งนั่นว่าตามรู้ว่า หมอว่าได้สามเดือนละ หมอมาสาวเบิ่ง
มีเรียบร้อยเช้าแล้ว ยี่สิบมิถุนา แก้วจูเนียร์ ในท้องก็ใส่แก้วจูเนียร์ไว้คือเก่า ลูกสาวเราได้จากเดือนแล้วก็พ่อ
ได้ห้าเดือน
ห้าเดือนเนาะ พฤษภา ในท้องก็ใส่แก้ว ฝนตกเด้อพี่น้อง เขารับประกันท้องเนาะพ่อนี่เนาะ
รับประกันครับหมอรับประกันให้เลยเนี่ยพอเท้าเบิ่งแล้ว
ครับ
ที่แรกก็ว่าอยู่บ่ขายดอกเลยว่ามันบ่สบายตัว
ครับ ได้โรคเพิ่มเถอะพ่อ
ลูกเพิ่ม
ได้เบาหวานเพิ่มเถอะ
ให้บัวหวานเพิ่ม
โอ้น้ำนมเราเป็นตาดีแต่กล้วยแมน
โอ้ยบ่ต้องห่วงเลยกินเต็มที่เต็มตัว
เต้านมใหญ่
อะปะอะปะ
ไทยหนาไทยใหญ่ นี่ละเพิ่นว่าไทยบอกน้าวตัดตินแม่นบอกพ่อ
ครับ
ไว้เราก็หู้หู้ ไว้ล้มบางใดกินหญ้าบางนั้นแล้วแล้วว่า สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
ฟ้าเขียวสิบ แสนสี่ห้าพัน
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเนาะ
ต่อแล้ว ครับ
เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องเบิ่งเล่าเล่าหญ้า บ่เนาะ เสียงเล่าหญ้าพวดพวดอยู่
ถ้าโคตรเลี้ยงกินยา
ในท้องก็มีใบตัวนอกก็มีใบ เป็นแก้ว ของพ่อสลอง เอกสารครบ ฝนตกลิ้นเอาไว้ก่อน ครับเบอร์โทรศัพท์นะพ่อ
จุดโทรศัพท์ ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
โอ้โอโอศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ห้าแปดเจ็ดแปด
ห้าแปดเจ็ดแปด
ครับ
ครับยิงกลางมาหาพ่อเอ็ดได้ ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้
ครับอันนี้เป็นตัวแม่
เราจนขายได้พุ่นละเพราะว่ามันบ่สบายตัว
ครับ เอาเอาไปเลี้ยงซอยเรานะพี่น้อง ครับ สั่นก็ไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ